วันนี้ต้องจะพาทุกคนมาดูโรงหนัง iMax ที่ Mega Cineplex ห้างเมกาบางนาค่ะ พอเราเดินเข้าไปข้างในก็จะเจอกับห้องรับรองแบบนี้เลย นี่หมุนกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ดูเลย ทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ จะเป็นโทนสีน้ำเงิน เขาแต่งเป็นธีมปราสาทหรือเปล่าอะต้องก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าก็สวยดีนะคะ บริเวณข้างนอกเนี้ยก็จะมีโซฟาหลายตัวเลยค่ะ ถ้าใครกำลังดูหนังอยู่แล้วจำเป็นต้องโทรศัพท์ก็สามารถมานั่งตรงนี้คุยงานได้เลย แต่ว่าตอนนี้ต้องขอเข้าไปข้างในดีกว่า เพราะว่าใกล้เวลาที่คิเมซุโนะไยบะกำลังจะฉายแล้ว ปกติแล้วต้องกับพี่เต้นก็จะดูโรงธรรมดานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหนังที่เราอยากจะดูโรง iMax จริงๆอ่ะ เราก็จะยอมลงทุนซื้อตั๋ว เพราะว่าตั๋วที่เนี่ยมันแพงกว่าโรงหนังทั่วไปอีกนะ เดินขึ้นบันไดมาก็จะมาเจอกับโรงหนังจอโค้งของเรา แล้วก็ที่นั่งที่เนี่ยเยอะนะคะ ที่นั่งหลากหลายโซนเลย มองขึ้นไปข้างบนก็จะเจอกับที่นั่งโอเปร่าที่ต้องกับพี่เต้นจะนั่งในวันนี้ค่ะ จากมุมขวาสุดของโรงหนังมองมาที่จอก็จะประมาณนี้ค่ะ และนี่โซนชั้นโอเปร่าที่ต้องกับพี่เต้นจะนั่งในวันนี้ เก้าอี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นเก้าอี้หนังสีน้ำตาลอ่อน ตรงที่วางแก้วก็จะมีถาดไม้สำหรับเราวางป๊อปคอร์นหรือวางอาหารอื่นๆได้ค่ะ แต่ว่ายกออกไม่ได้นะ ต้องกับพี่เต้นลองยกอยู่แล้ว เออ มันยกไม่ได้ มันหนัก เวลาเราเข้าไปนั่งนะคะ เราก็จะต้องง้างออกมาแบบนี้ แล้วก็แทรกตัวเข้าไปนั่งได้เลย ที่เนี่ยเขาจะมีผ้าห่มด้วยนะคะ เป็นผ้าห่มผืนเดียวต่อที่นั่งหนึ่งคู่ นี่ขอให้พี่เต้นกางให้ดูหน่อย ใหญ่ขนาดไหนนะ โอเค กางมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าผ้าห่มเนี่ยมีความยาวสำหรับสองคนพอดีเลยนะ แต่ว่าใช้ได้แค่ช่วงลำตัวนะคะ ไม่สามารถที่จะคลุมไปถึงเท้าได้ ที่นั่งในโรง iMax จะมีหลายเรทราคาสำหรับที่นั่งที่ต้องกับพี่เต้นนั่งในวันนี้เป็นโอเปร่าที่นั่งละหกร้อยบาทค่ะ มาสองคนก็จ่ายไป พันสองร้อย ที่นั่งตรงนี้คือที่นั่งโอเปร่าที่อยู่ตรงกลางสุด แต่ว่ามุมมองอ่ะมันไม่กลางนะคะ มันจะมีความเยื้องนิดๆ อันนี้อันนี้คือกลางจอของจริงค่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันไม่มีที่นั่งนะทุกคน คือเขาเว้นว่างให้อ่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับโรง iMax ที่ห้างเมกาบางนา แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ไปดูดาบพิฆาตอสูรที่โรงไหนกันบ้าง